สามแปด เก้า แปด แปด ครบแล้วนะครบแล้วนะเราไม่บีบเราไม่บีบกันที่แม่ก่อน
ครับสวัสดีครับวันนี้จะมา แชร์ประวัติศาสตร์เรื่องของ ที่ประหารชีวิต ของท้าวศรีสุดาจันทร์ตั้งแต่ครั้งกรุงศรีอยุธยาตอนต้นนะครับ เรียนอย่างนี้ครับในสมัย พระชัยราชาเนี่ยนะครับท่านเป็นพระมหากษัตริย์เนี่ยท้าวศรีสุดาจันทร์เป็นพระสนมเอกนะครับแล้วก็มีพระราชโอรสราชธิดาตามโบราณประเพณีเนี่ยนะครับตอนนี้ในบันทึกประวัติศาสตร์ในภาพยนตร์ที่เราจะเห็นได้ชัดก็คือภาพยนตร์พระสุริโยไทยงั้นเรียนท่านผู้ชมทำความเข้าใจนิดนึงว่าประวัติของท้าวศรีสุดาจันทร์นั้นท่านเป็นยุคต้นๆของกรุงศรีอยุธยา นั้นราชวงศ์นั้นก็จะมีการผสมผสานจากราชวงศ์สุโขทัยราชวงศ์ละโวราชวงศ์
ยังไม่เสร็จอีกเหรอ
สุพรรณภูมิ ดังนั้นในยุคแรกเนี่ยก็มีการเรียกแย่งชิงพระราชบัลลังก์ตั้งแต่สมัยพระเจ้าอู่ทองมาแล้วนะครับตั้งแต่พระเจ้าอู่ทองสวรรคตคุณหลวงพระง่วง ตำแหน่งท่านก็เป็นพี่เขยของพระเจ้าอู่ทองขึ้นครองราชย์พระราเมศวรราชโอรสก็ กลับไปครองเมืองลพบุรีดังนั้น ประวัติศาสตร์ศึกสามเส้าเนี่ยก็จะมีมาโดยตลอดดังนั้นท้าวศรีสุดาจันทร์เนี่ยนะครับ คนกรุงศรีอยุธยาเขาเรียกว่าแม่อยู่หัว แล้วพระมหากษัตริย์เรียกพ่ออยู่หัวนะครับตอนนี้สำเนียงภาษาก็เปลี่ยนไปตามกาลเวลา ตอนนี้มามีอยู่ยุคหนึ่งนะครับที่เปลี่ยนราชวงศ์ที่ขุนพิเรนทรเทพขึ้นเป็นกษัตริย์นั้นนะครับสถาปนาก็มีปัญหาในราชสำนัก งั้นราชสำนักโดยพระเทียนราชาน้องของ พระมหากษัตริย์และก็ราชวงศ์ขุนพิรนทรเทพต่างๆเนี่ยก็คิดกันว่าจะโค่นล้มราชบัลลังก์ท้าวศรีสุดาจันทร์ก็มีการเสี่ยงทายที่วัดใหญ่ชัยมงคล พอเสี่ยงทายชนะก็ หาเหตุครับ ก็มีบันทึกไว้ในประวัติศาสตร์เลยว่ามีช้างเผือก เกิดขึ้นและต้อนช้างเผือกเข้าพเนียด งั้นพเนียดวันนี้ทำความเข้าใจก่อนว่าพเนียดอยู่ตรงวัดซองวัดซองก็บริเวณอยู่หน้าวัดเสือวัดเสือก็คือวัดเสนาถ แล้วก็พเนียดโบราณนะอยู่ตรงที่เป็น อ่าเขาเรียกคุกเก่าหัวรอนะครับอันนั้นเป็นยุคของอยุธยาตอนต้นดังนั้นเรียนว่าท้าวศรีสุดาจันทร์เนี่ย จะออกมาดูการจับช้างด้วยพระองค์เองงั้นการออกจากพระบรมมหาราชวังก็ออกจากพระบรมมหาราชวังเดินลงท่าวาสุกรีท่าวาสุกรีก็เยื้องกับวัดหน้าพระเมรุพอลงเรือหลวงนะครับ ก็ล่อง ทวนน้ำที่จะไปหัวรอตอนนี้พอเลยจากท่าวาสุกรีก็จะมีปากคลอง สะบัวกับปากคลองหงในนั้นเราก็สันนิษฐานว่าพระทหารเนี่ยซุ่ม จอดเรือในคลองเมื่อท้าวศรีสุดาจันทร์ผ่านระหว่างคลองสะบัวกับคลองหงก็ ศึกชิงตัวท่านแล้วก็ประหารชีวิตท่าน ก็มีบันทึกในประวัติศาสตร์ว่านำหัวท่านมาเสียบประจานที่วัดแร้งอยู่ด้านหลังผมเนี่ยนะครับวัดแร้งก็คือคงเป็นวัดกลางทุ่งเพราะทุ่งนี้เป็นโซนทุ่งแก้วทุ่งขวัญก็ยังไม่รกร้างขนาดนี้เป็นทุ่งทำไร่ไถนาก็คาดว่าปล่อยให้แร้งกากินซากท่านไปนะครับ ดังนั้นการเวลาเปลี่ยนไปก็เลยมาทำความเข้าใจท่านผู้ชมว่า ทำความเข้าใจหนึ่งก็คือวัดแร้ง อาจจะไม่ใช่ที่ประหาร ชีวิตของท่านแต่เป็นที่เสียบประจานการที่สอง ท่านไม่ได้เสด็จดำเนินเข้าคลองสะบัวนะครับท่านเข้าคลองเมืองก็คือแม่น้ำลพบุรีเดิมแล้วก็มีการเสียบประจานที่นั่นการเวลาเปลี่ยนไปมาต่อกับยุคช่วงนี้มาการสร้างละครนะครับทำให้คนตามหา ซากประวัติศาสตร์ก็คือวัดแร้งก็มี พ่อค้าข้าบดีซึ่งมาจับจองที่ตรงนี้ก็เป็นที่วัดล้างนะครับแล้วก็มีชาวบ้านได้เห็น ดวงพระวิญญาณโดยเฉพาะมีสนมมีทหารโบราณมาทำให้ชาวบ้านได้เห็นก็มีการจัดสร้าง คนที่สร้างก็ไม่ได้หวังที่จะ ทำประโยชน์อะไรนะครับตรงนี้เป็นโบราณสถานก็สร้าง พระพราไว้แล้วก็หล่อพระรูปก็มีประชาชนหลั่งไหลมากราบไหว้โดยเฉพาะประชาสัมพันธ์กันต่อไปดังนั้นในฐานะผมเป็นนักวิชาการอิสระเนี่ยก็จะเรียนท่านว่า วัดแร้งมีจริงและก็ทางทิศตะวันออกก็คือคลองหงยังมีอยู่แล้วก็วัดลายสอซึ่งจะมีคลองกั้นนะครับเพราะโบราณเนี่ยคูคลองเรามีเยอะและในวันนี้ทุกคนก็ตามหาท้าวศรีสุดาจันทร์กันก็มีอนุสรณ์สถานก็คือพระพราอย่างที่อยู่ด้านหลังผมก็มีประชาชนเข้ามากราบไหว้ก็เรียนทำความเข้าใจว่า สถานที่นี้มีจริงส่วนในเรื่องของสถานที่ประหารชีวิตท่านไม่ได้ระบุนะครับแต่ว่าที่เสียบหัวประจานท่าน แล้วก็คาดว่าดวงพระวิญญาณพระองค์ท่านก็คงจะอยู่ ในกรุงศรีอยุธยาและอีกนิดนึงนะครับก็ฝากท่านผู้ชมไว้นิดนึงว่า ท่านเป็นเจ้านายชั้นสูงนะครับท้าวศรีสุดาจันทร์ท่านเป็นเชื้อพระบรมวงศานุวงศ์ท่านเป็นลูกหลานพระมหากษัตริย์แห่งราชวงศ์สุพรรณภูมิและก็ พระโวดังนั้นท่านเป็นเจ้านายชั้นผู้ใหญ่ก็จะมีข้าทาสบริวารนะครับล้มหายตายจากมาดูแลท่านก็เป็นกลายเป็นว่ามีประชาชนได้เห็นดวงวิญญาณก็เรียนว่ามากราบไหว้บูชาท่านได้ที่พูดอีกนิดนึงก็คือ มีบันทึกไว้ที่ใต้ฐานทุกชีพระประธานวัดกษัตราธิราชวรวิหารนะครับว่าวัดนั้นสร้างเพื่อเป็นอนุสรณ์สถานและบำเพ็ญพระราชกุศลอุทิศถวายท้าวศรีสุดาจันทร์ดังนั้นท้าวศรีสุดาจันทร์เลยมีความผูกพัน ในด้านประวัติศาสตร์อยู่สองวัดคือวัดกษัตราและวัดแรงครับ จบ
ไปซื้ออิฐมามาโปไม่ให้ยามันเกิด เข้าใจไหม แม่ก็ ถึงเวลาเขาจะมาอีก
ใหญ่มาตอนไหน
สี่ทุ่ม ห้าทุ่ม
ก่อนที่จะมีศาลเหรอ
กว่าจะ กว่าจะกลับได้เนี่ยหกโมงเช้า ไอ้แล้วก็นั่งมองไป
เพราะว่าลุงเขานอนอยู่นี่
อ่า
ตอนนั้นศาลมียัง
ฮะ
ตอนนั้นมีศาลยัง
ตอนนั้นยังมีศาลยังไม่ได้ทำมั้ง
มีมีมีศาลนะศาลศาลเก่าเข้าใจไหมครับ
มีศาลเก่า
อืม
ถอยมาให้เด็ก
ตอนนี้เรามาทา
มันไม่เดินเนี่ยจะไม่จะถอยมา
เป็นร้านแล้วเราก็ เจ๊ ไปซื้อศาลให้แม่ ตอนนี้นึกว่าทีแรกก็นึกว่าศาลเล็กๆโอ้โหมาบรรลุ่ม
หมายถึงว่าลุงเนี่ยอยู่ที่นี่แล้วลุงก็เห็น ลุงก็มาเล่าให้ฟัง
เห็นเห็นหมดอ่ะ เออเห็นหมด
ก็เลยไปไปขุดคุย
แล้วแม่เนี่ย เขาจะมานะ เขาจะอุ้มลูกมามือซ้ายอุ้มลูก มาลำถวาย มาลำถวายมือให้เจ้าที่เจ้าทางเขาเนี่ย ทหารมากันเพียบ
เห็นกี่ครั้ง
สี่ห้าครั้ง
อืมก่อนที่จะสร้างศาลใหม่เนี่ยนะ
โอ้ ห้าครั้ง ลุงอยู่ไหม
เห็นชัดเจนไหมรูปร่างเป็นยังไง
ก็สวย สวยในภาพ
ลุงคิดว่าเป็นใช่ท้าวศรีสุดาจันทร์
เข้าใจครับ เพราะแม่เขายิ้มให้ แม่เขาจะยิ้มนะแต่เขาไม่พูด แม่เขาจะยิ้มอยากเขาบอก
แล้วแต่งกายอ่ะแต่งกายเหมือนรูปปั้นข้างในไหม
ครับ เขามาแล้ว
แล้วเหล่าบริวารมาเยอะไหม
โอ้โห ไม่ต้องทับไม่ต้องนับเลย
คือเขาทำเป็นสัมผัสที่หกก็ไม่มีดนตรีใช่ไหมเขาไล่ลำของเขา
ไม่มีไม่มีเขาจะมาเขาเขาเงียบ
ลุงเห็นมากี่ปีแล้ว
เขา ปีนี้ปีที่ห้า ไอ้ปี
ธนา
ห้าหกนี่
ขึ้นบันไดเป็น
ครับ ตอนนี้เราก็นอนนะ
ลุงชื่อลุงอะไร
ผมก็นอนดู
อืม
แม่ยิงไม่ให้เราออก ถ้าเราออกมาปุ๊บ บริวารก็จะหาย
อืม
เรานั่งดูอยู่นะ
เขาทำให้ลุงเห็นนะมั้งงั้นน่ะพูดแล้ว
เออก็ทำให้ลูกเห็น
ลุงจะได้มาบอกต่อหรืออะไรใช่ไม่ได้ไม่ได้มั่วนะทั้งนี้แต่ไม่ได้ทำคนอื่นเห็นหรอกเออเออ
ไม่มั่วไม่มั่วครับไม่มั่ว เรื่องจริงเลย
อืมอืม
ไม่เคยมั่วใครเราบอกเจอจริง แล้วก็นั่ง
ลุงชื่ออะไร
วิจัยชื่นชม
อายุเท่าไหร่แล้ว
หกสิบหกเนี่ย
บ้านอยู่ที่ไหน
ก็อยู่นี่
อยู่เนี่ยอยู่นี่หมู่ตำบลอะไรอ่ะ
นะ
เขาตะบัว
ใช่
ของตะบัว
ถาม
โอ้อะไรนะพี่ออน
หมู่สอง
เออถามว่าอย่าง
ก็ไปลุงไปไหว้ศาลให้หน่อยไปไหว้หน่อยไปไหว้หน่อยอยากได้ภาพลุงลุงไปไหว้
ได้เลยครับ
บ้านอะไรวะ
ทำอะไรบ้าง
อยู่แต่ของเราหมดสิทธิ์เราไม่เกี่ยวแล้ว
ก็มัน หลายแผนก
ถ้าอยู่อยู่สิทธิ์ของเราอะเลือกกันไปแล้วไม่มีปัญหาแล้ว
ของผมนี่เลยอ่าอธิษฐาน
ลุงไหว้ไป
ของเราถ้าเลือกเข้าไปแล้วอะมีมติเข้ามาใหม่
ตาไหว้ตานำหน่อย พูดจาแม่จ๋าอะไรว่าให้หน่อย พูดหน่อยตาพูดหน่อย
ขอให้เจ้าแม่เจริญก้าวหน้า
เราเลือกเข้าไปแล้ว
ตลอดกาลที่ลูกทำมา
อ่านอย่างนี้กูอยู่วัดแล้ว
ลูกก็ ทำมาแค่
ข่าวมา
แค่ไหนก็แค่นั้นนะแม่จ๋า
ลุงมาทำอะไรอยู่ตรงนี้เนี่ย
ทำสวนดูแลรักษา
ทำอะไร
มีคนดูแลสวน ดูแลสถานที่ให้เจ้าแม่ทั้งหมด ลูกคนเดียว
เคยถูกหวยไหม เคยฝันไหม ไม่ฝันแต่เห็นเลยนะ
เห็นเลย
โอเค
เห็น กงๆเลย
เดินเข้าไปข้างในอะสวย อีก เมื่อกี้เข้าไปวัดอะไรสอยัง
คนอย่างผมไม่พูดโกหกกับใครพูดพูดวันดีคืนดีแม่
วันไหนจะไปวันพระหรือวันไหนยืนดิบไว้ส่วนใหญ่ ท่านจะมาวันไหนเสด็จลงมาให้เห็นเนี่ย
ก็ ส่วน ครับ ก็เรา เราหาวันไม่ถูกนะเวลาเขามา
วันพระไหมหรือไง
ไม่ใช่ วันโกน
วันโกนนะก่อนวันพระอ่า
ครับวันโกนเขาจะมากันเลย
สิบสี่ค่ำเจ็ดค่ำนะ
ครับ เขาจะหันมาเลยยืนเรียงตอบเลย ทหาร
ทหารแต่งตัวไงสีสูทฉาดหรือสีผ้าโบราณแล้วเนี่ย
โบราณ
อืมถือดาบไหม
เถอะ
อืม
ดาบนี่สบาย
แล้วก็มีนางฟ้านางนางสนองเยอะ
มาหมด มาหมด
แต่งชุดโบราณนะ
ครับ
แล้วลุงเห็นเป็นภาพสีหรือภาพขาวดำ
มัน ภาพสีเลยเนี่ย เพชรไทยเนี่ยโอ้โห
แล้วเขาไม่ทักไม่ทายลุงก็นั่งนิ่งดูเฉย
ก็นั่งนี่ ก็ห้ามทัก
ๆอืม
เพราะวิญญาณ
เขามาทำให้เห็นน่ะนะอ่า
วิญญาณเนี่ยเขามาเนี่ยเราอย่าไปทัก
อืม
เรานั่งเฉยๆแล้วเขาจะ จะแม่เนี่ย จะร้อนจะร้องรำทำเพลงกันว่าของเขาไป
อืม
แล้วก็นั่งอยู่ในข้างล่าง นั่งดู แม่ก็ หันหน้าไปนู่น ยิ้มเอา แม่ก็ยิ้มไอ้เราก็ไม่ออก แล้วก็นั่งแม่อยู่ไม่ออกแต่เราไม่เคยกลัว
ก็นั่งดูไปนะไม่ทักไม่ทายท่านละ
อ่ะไม่อ่ะ
แล้วเปิดไฟไหมที่เนี่ย
เปิดครับ
อ๋อมันก็เป็นมิติ คือลุงก็เห็นเป็นมิติเป็น
ครับ ครับเพราะมันใช้ไฟแสงอาทิตย์ ตอนนี้เรามาเปลี่ยนเป็น
พอดึกๆก็หมดใช่ไหม
ครับเปลี่ยนเป็น เป็นไฟ ไอ้นี่แล้ว พอแสงแสงอาทิตย์ทีสว่างมั้งไม่สว่างมั้ง
อืม
เข้าใจไหมสปอตไลท์เลย สอง สองทุ่มสามทุ่มใครจะมา เราต้องรับ
ได้แล้วสี่ทุ่มเนี่ยไฟก็มีใช่ไหมที่ว่า
มีมีตลอด
ที่ลุงเห็นเอ่อ
ครับ
ท่านมาทำยัง
มีตลอด
คนอื่นไม่เห็นหรอมั้ง
ก็ไม่เห็นนะ
เหมือนลุงเป็นคนเก่ามาเกิดแล้วก็มารับใช้ท่านเลยทำให้เห็น
ครับ
เอาละลุงขอบคุณมากในนี้หมดแล้ว
ก็ ครับ
อ่ะลุงชื่ออะไรนะบอกถามทีนี้
อ่าคุณลุงชื่ออะไรนะครับ
วิจัยชื่นชม
พิชัยชื่นชม
ครับ
วิชัยชื่นชมเดี๋ยวครับพิมพ์กัน
อ่า
ครับ
เพราะ เมื่อก่อน ลุงอยู่อุตรดิตถ์อยู่ อำเภอวิชัยมา
อ๋อ
เข้าใจไหม
ครับ
พอแม่ตั้งชื่อไอ้วิชัยดาบหัก
โอ้มีที่มา
อ่าวิที่มาถึงมาอยู่กับแม่
มีที่มาชื่อเออ
ก็ถึงมาอยู่กับแม่ไง
เออ
แม่ก็บอกไม่ให้ลุงไปไหน
เออได้มาอยู่กับแม่แม่แม่
ให้ลุง ดูแล ครับ
เจ้าที่นี่เขาเรียกอะไรนะแม่ ศรีสุดาจันทร์
ครับ
แม่อยู่หัว
ครับ
โอ้
เนี่ย
ขอบคุณนะครับคุณลุงนะครับขอบคุณครับ
แม่เป็น
เดี๋ยวมาหาบ่อยๆผมอยู่ปะเนี่ยนี่แหละ
อ่าครับครับเชิญ
พี่ทานยังหนูทานยังคะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมติดกับมือ
ถืออยู่ในมือ
เห็นแล้วอร่อยดูนี่โอ้
อ่า สวัสดีครับสวัสดีครับเขาเรียกขนมอะไรครับเนี่ย
ขนมพระพายทองแท้ค่ะ
ขนมพระพายทองแท้
พระพายทองเป็นขนมในรั้วในวังก็ทำเจ้านาย
ค่ะพระพายแปลว่าลมเนาะแล้วก็เติมทองไปหน่อยจะได้เป็นลมลมที่พัดเอาแต่ทองเนี่ยอะไรมาให้เราเลย
เป็นตำรับของอยุธยาหรือยังไงครับ
ในรั้วในวัง
อ่ามันเป็นตำรับโบราณค่ะ
โอ
ได้ลำดับไหน
้ โอ้ย
แต่ไม่ใช่หนู
ขอบคุณนะครับ อืมสวยงามครับ
อร่อยไหมคะพี่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
กะทิสด
เดี๋ยวชิมก่อนชิมก่อน
อร่อยไหมคะ
อร่อยอร่อย
เดี๋ยวชิมก่อน ชิมขนมก่อนที่ได้มาเมื่อกี้เนี่ยที่สัมผัส
เก็บที่เสื้อผ้าก่อน
คล้ายๆ ขนมหมกบ้านเรา ขนมโบราณ น่าจะคล้ายๆกันเป็นลูกตาล
แฟนเฟิร์สมาหลัง
อร่อยหอม ได้กินลูกตาลนะได้กินลูกตาลหอมๆนะครับ ขอบคุณครับอร่อยอร่อย โอ้ขนมมาไหว้แม่นะครับ ยกถวายแม่นะครับ
คน คนเขามาบนเขาขออะไรเขาได้เลยวันนั้นมาเต็ม
แล้วก็มาตั้งที่ตรงนะครับ เข้าบนเขาขอได้นะครับมาไหว้แม่นะแม่อยู่หัวนะครับ
เขาบอกโอ้ประวัติคน ตายแล้ว เต็มเราต้องไปนั่งยืนโบกรถ
ไอเราอยู่ข้างในจะตาย
เขาว่าโบกรถประมาณโอ้โหแทบแย่เลยลูกบ้านก็โทรมาเฮ้ยไอ้มาดูเลยที่มันปิดหน้าบ้านเลยเราก็ต้องมานั่งเคลียร์เอาไปไปรถไปจอดในวัดเจ้าย่าโน่น
ถ้ามีเข้ามานะผมจะดูแล
โอ้
ไม่เดี๋ยวไก่มาปล่อยให้
ครับ
ไก่ป่าเยอะ
ไก่ป่า
จริงๆอะไก่ป่าเนี่ยมันเป็นโคกเลยนะลานนั่นน่ะของทางบ้านอะ
แต่ว่าขอโชคขอลาภที่คน
ขอโชคเขาคือที่เราคุยกับคนนั้นที่มาจอดเขาบอกเขามาของานใหญ่เขาได้เขาก็จะมากลับมาไหว้ท่านอีกเราก็เลยบอกว่าอย่าพึ่งมาวันนี้เลยเพราะว่า
ถูกรางวัล
คนเยอะมากเมื่อวันอาทิตย์น่ะแน่นเลย
โอ้โห
รถติดเต็มไปหมดเลย
ไม่มีที่จอด
ติดไปยันนู่นเลยโอ้โหเราต้องมานั่งคอยโบกรถเลยอ่ะ คนเขาขอแล้วศักดิ์สิทธิ์เขา
อยู่หมู่อะไรนะเนี่ยผู้ใหญ่เนี่ย
หมู่สอง
โมสอง
หมู่สองก็คือเขา มาบนอะไรเขาได้ดังใจเขาก็มาแก้ แก้เขาได้สมดังใจเลยพวกจริงเหรอพวกจริงเนี่ยหนูสำเร็จแล้วก็เลยมาแก้ เราก็เราก็ไม่รู้เนอะ แต่เราอยู่พื้นที่มาต้องปีที่เข้ามาอยู่ปีสองหกอ่ะ อันนี้ตรงนี้เป็นเป็นป่าหมด ป่าหมดมันเป็นบ้านตรงนี้เป็นบ้านของตาบินเก่าแล้วเจ๊เสียธงชัยเขาซื้อ ที่ตรงนี้มันที่ของอาจารย์ตะเขา อันนี้เป็นโคก โคกวัดแรง
แรง ก็เลยมีคำที่มา
ใช่
โบราณโบราณ
อันนี้วัดแรงเนี่ยเหมือนท้าวศรีสุดาจันทร์น่ะเขา มา
นั่งล่องเรือมา
คลองหงท่านเนี่ยเนี่ยคลองหงแล้ว
อ๋อ
มาโดนฆ่าเสียชีวิตตรงนี้แล้วก็เสียบ
ตรงนี้เขาเรียกคลองหงใช่ไหม
อันถนนเนี่ยคลองเนี่ยคลองหง
ของ
อ๋อ
คลองหง
ท้าวศรีสุดาจันทร์มาเสียชีวิตอยู่ตรงจุดบริเวณนี้
ของหงของกระหม่อม
ใช่โดนเสียประจานฆ่าตรงเนี้ยแล้วเสียประจาน
อ๋อ
ว่าแต่เราก็ไม่รู้ว่าเขา ฆ่าตอนตรงไหนนะเต็งไปเห็นประวัติศาสตร์เพี้ยนกันไปหมดเลย แต่เขาแต่ที่เรารู้ว่าคือมาเอาขึ้นมาฆ่าตรงนั้นเสียประจาน
มาตรงเนี้ย อ๋อ หมายถึงว่าประหารชีวิตตรงเนี้ย
ใช่ ประวัติศาสตร์แต่ละคนไม่เหมือนกันไงเราก็ไม่เข้าใจไง
แต่ในพื้นที่ว่าตรงนี้แน่นอน
แน่ตรงเนี้ยรุนแรง
คุณพี่ชื่ออะไรครับผม
กนกออน
ผม
เป็นผู้ช่วยสมัยก็อดีตผู้ใหญ่บ้าน
ผู้ช่วย อดีตผู้ใหญ่บ้าน
อ่าแต่ลูกชายตอนนี้เป็นผู้ใหญ่บ้านแทน แล้วเราก็เลยมาเป็นผู้ช่วย
ช่วยทุกคนนะครับช่วย
จ้ะ
มีจิตอาสาเดิมอยู่แล้วเป็นผู้ใหญ่บ้าน
ผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้าน
อดีตผู้ใหญ่บ้าน
เออตอนนี้เป็นผู้ช่วย
อดีต เป็นผู้ช่วยอยู่
เป็นผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้าน
แต่เราพูดว่าอันเก่าคืออดีตผู้ใหญ่บ้านเนาะ
ใช่อดีตผู้ใหญ่บ้าน
ขอบคุณนะครับที่ให้ความรู้เพิ่มเติมนะครับ
จ้ะ ค่ะค่ะ
มีอะไรก็จะเดินทางมาพูดคุยต่อนะครับ
ค่ะค่ะ